ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้เป็นวันรวบรวม สหบาลศิษย์วัดไตรมิตรวิทยาราม สหบาลวัดไตรมิตรวิทยารามจำนวนตั้ง หลายร้อยคน สมัยก่อนนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดี สมัยเป็นพระวีรธรรมมุนี กุฏิวัดไตรมิตรวิทยารามมีทั้งพระมีทั้งเณรมีทั้งเด็กจำนวนมาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ เอ๊ะทำยังไงนะ เด็กวัดไตรมิตรหรือศิษย์วัดไตรมิตรถึงจะเรียบร้อย ศิษย์วัดไตรมิตรถึงจะดูดี ศิษย์วัดไตรมิตรวิทยารามถึงจะ สมกับเป็นเด็กวัด ที่ฝึกการหล่อหลอม ที่ฝึกการอบรมมาอย่างดี ไม่ใช่หยาบ ไม่ใช่กระด้าง หลวงพ่อก็เอามาหล่อหลอมประชุมทุกวันอาทิตย์ เด็กวัดในสมัยก่อนนั้นวันอาทิตย์ต้องใส่เสื้อขาว นุ่งกางเกงขึ้นไปประชุม หลายๆคนก็ปรารภโอ้ทำไมต้องประชุม หลวงพ่อก็ตั้งท่านเจ้าคุณพระสุวรรณ ธีราจารย์เป็น ผู้อำนวยการ อบรม ตั้งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีวีราภรณ์ เจ้าคุณสมเด็จในปัจจุบันนี้ คอยดูแลสหบาลศิษย์วัดไตรมิตร วัดไตรมิตรเด็กเป็นยังไง เรียบร้อยมาอยู่วัดต้องเรียบร้อย มาอยู่วัดต้อง สำรวมกายวาจาใจ ให้สมกับอยู่กับพระ ไม่ใช่กระโดกกระเดกเหมือนไม่มีใครอบรมเหมือนไม่พ่อมีแม่ จึงเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจว่าเด็กวัดไตรมิตรวิทยาราม หรือสาบานศิษย์วัดไตรมิตรวิทยาราม เจริญรุ่งเรืองเสมอเสมอ เพราะ ผ่านการฝึกซ้อมอบรมอย่างดี ต้องฝึก ต้องหัดต้องพัฒนา กลายเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจและประสบความสำเร็จในชีวิต ขออนุโมทนาสาธุการท่าน พลตำรวจตรีสืบศักดิ์ ชวานวิวัฒน์ นายกสมาคม ศิษย์วัดไตรมิตรวิทยาราม หลายๆท่านหลายๆคนเป็นครูบาอาจารย์ เช่นอาจารย์ปัญญาสละทองตรง อีกหลายๆท่านหลายๆคน อยู่วัดไตรมิตรสมัยเป็นครูบาอาจารย์ ท่านประสบความสำเร็จในชีวิต ออกไปแล้วยังเข้ามาหา พระสงฆ์ภายในวัดไตรมิตรวิทยารามเสมอ คุณวิโรจน์ตรงโตกิจประสบความสำเร็จในชีวิตนักธุรกิจ บริหาร อสังหาริมทรัพย์บ้าง บริหารงาน เกี่ยวกับเรื่องของทองแดงบ้าง ทั้งหมดทั้งมวลนั้น ประสบความสำเร็จในชีวิตแต่สิ่งที่น่าชื่นใจ ลูกศิษย์ไตรมิตรไม่ทิ้งกัน ไม่ดีกว่ากันไม่เก่งกว่ากันไม่เหนือกันดังกล่าว มาก็เอื้ออาทรดังกล่าว ขอบุญกุศลจงบังเกิดมีกับศิษย์วัดไตรมิตรวิทยารามทุกท่านทุกคน สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังสมหวังดังคิดเสมอนะ